Hello everyone, welcome back to our English class. กลับมาพบกับคลาสภาษาอังกฤษนะคะม ห้า นะคะกับครูคิมอีกแล้วนะคะ เราทิ้งท้ายไว้นะคะเมื่อคาบที่แล้วนะคะด้วย reading นะคะ passage นะคะยาวมากเลยนะคะ แล้วเราก็ได้อ่านครบถ้วนหมดแล้วนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองไปใช้ความคิดวิเคราะห์นะคะในการตอบคำถามนะคะ โดยใช้ passage ที่เราได้อ่านมานะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะจำไม่ได้แล้วนะคะว่า passage ที่ได้อ่านไปเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรนะคะ เรื่องราวก็คือ targeting teenagers นะคะ เป็นการที่บริษัทต่างๆเนี่ยพยายามทำการตลาดนะคะในการโฆษณาโดยเจาะกลุ่มไปยังกลุ่มของวัยรุ่นนะคะ ซึ่งเขาได้เหตุผลนะคะไว้อยู่ สาม ประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นที่ หนึ่ง คือวัยรุ่นณปัจจุบันนี้มีรายได้เป็นของตัวเองทำให้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจซื้อสินค้าได้ด้วยตัวเองมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ ประเด็นที่ สอง ค่ะเด็กๆค่ะเหตุผลที่สองนะคะก็คือในปัจจุบันนี้นะคะวัยรุ่นเนี่ยนะคะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนะคะซื้อสินค้าแต่ละอย่างนะคะภายในครอบครัวนะคะก็คือมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ และประเด็นที่ สาม ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะวัยรุ่นนะคะในยุคใหม่นี้นะคะเป็นวัยที่กล้าคิดกล้าลองนะคะ เพราะฉะนั้นเขากล้าที่จะลองเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนใจลองไปใช้สินค้าตัวใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะสามประเด็นนี้ค่ะทำให้ปัจจุบันนี้การตลาดนะคะของแต่ละบริษัทนะคะมีการพุ่งเป้าการโฆษณาไปที่กลุ่มวัยรุ่นนั่นเองค่ะ และในตอนท้ายนะคะของ passage ที่เราได้อ่านไปนะคะ ได้ทิ้งท้ายเทคนิคนะคะของบริษัทนะคะในการทำการตลาดด้านการโฆษณานะคะไว้ สาม เทคนิคด้วยกันนะคะ เทคนิคที่หนึ่งนะคะเรียกว่า perfect world นั่นเองนะคะ perfect world นะคะเป็นการสร้างโฆษณานะคะให้เป็นโลกที่อยู่ในอุดมคติของวัยรุ่นนะคะ เทคนิคที่สองนะคะคือเทคนิค family fun นะคะเป็นการสร้างโฆษณานะคะให้ดูมีความสวยงามนะคะในส่วนของครอบครัว มีความอบอุ่น มีความสนุกสนาน มีความ enjoy กันภายในครอบครัวนะคะ นี่คือเทคนิคที่สองนะคะ และเทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่สามนะคะคือ bandwagon นะคะ คือการสร้างเทคนิคนะคะที่จูงใจให้วัยรุ่นใช้สินค้านั้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะ หรือกลุ่มเพื่อนส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ นี่คือ สาม เทคนิคที่เขาได้ทิ้งท้ายไว้ค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูทบทวนนะคะอย่างสรุปให้นะคะสำหรับคอนเซปต์ของเรื่องของ passage ที่เราได้อ่านจบไปเมื่อคาบที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆค่ะช่วยคุณครูตอบคำถามก่อนค่ะในเบื้องต้นนะคะคำถามที่ หนึ่ง ค่ะไปกันเลยนะคะ Each year advertisers spend more than a billion pounds on advertising aimed at เด็กๆคะข้อนี้นะคะถามว่าในแต่ละปีเนี่ยนะคะแต่ละบริษัทเนี่ยค่ะพยายามที่จะโฆษณาสินค้าโดยพุ่งเป้าไปที่คุณครูไกด์ให้นิดนึงนะคะว่าคำตอบของข้อนี้อยู่ใน paragraph ที่ หนึ่ง นะคะ ถ้าเด็กๆได้อ่านแบบสแกนไปแล้วนะคะ หาคำตอบได้หรือยังคะ โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆดูใน paragraph ที่ หนึ่ง ที่คุณครูไกด์ไว้ให้นะคะ เด็กๆสังเกตในตัวคำถามของข้อนี้ก่อนนะคะ เราจะมีkeyword คำว่า each year นะคะ billion นะคะ แล้วก็ advertising นะคะ เป็น keyword ให้ค่ะ แล้วลองไปดูในย่อหน้าที่ หนึ่ง นะคะ paragraph ที่ หนึ่ง สังเกตเห็นไหมคะ ตรงช่วงต้นๆนะคะของ paragraph นะคะ เราจะได้คำตอบของข้อนี้ทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบเป็นข้อ D dog นั่นเองค่ะ teenager consumers นะคะ ก็คือผู้บริโภคนะคะที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ถัดไปค่ะเด็กๆค่ะ ไปข้อที่ สอง ด้วยความรวดเร็วเลยนะคะคำถามค่ะเด็กๆค่ะ The amount of money teenagers have today means that they จุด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  A B C D ค่ะเด็กๆค่ะครูไกด์ให้อีกแล้วค่ะสำหรับคำตอบของข้อนี้นะคะ อยู่ใน paragraph ที่ สอง นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ลองหาคำตอบให้คุณครูค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะพอจะเจอคำตอบของข้อนี้หรือยังคะ ถ้ายังไม่เจอนะคะ เราไปดูkeyword ในตัวคำถามก่อนนะคะ ที่คุณครูขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะคะ amount of money teenagers นะคะ keyword ของข้อนี้นะคะ ถ้าเด็กๆลองอ่านแบบสแกนนะคะ ใน paragraph ที่ สอง นะคะ จะเห็นว่ามีคำตอบอยู่ในต้นๆของ paragraph เลยนะคะ ลองอ่านดูนะคะ แล้วเราจะได้คำตอบว่าข้อนี้ตอบข้อ D dog นั่นเองนะคะ ก็คือเงินในปัจจุบันนะคะที่วัยรุ่นเนี่ยนะคะมีเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อผู้ที่ทำการโฆษณานั่นเองนะคะเด็กๆค่ะคำตอบนี้นะคะอยู่ใน paragraph ที่ สอง นะคะ ลองอ่านเร็วๆ อ่านแบบสแกนนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบเลยค่ะ โอเคค่ะครูขอไปข้อที่ สาม เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ Teenagers can influence the family's spending by เด็กๆค่ะ influence ค่ะ ดูดีๆนะคะคำนี้ไกด์ให้อีกแล้วนะคะว่าคำตอบของข้อนี้อยู่ใน paragraph ที่ สาม นั่นเองค่ะ เด็กๆ ลองอ่าน paragraph ที่ สาม นะคะ ที่คุณครูขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วหาคำตอบข้อนี้ให้ครูด้วยค่ะอ่าเป็นยังไงคะ ได้คำตอบหรือยังคะ ถ้ายังเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ข้อ สาม นี้นะคะ keyword ที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ให้นะคะ เด็กๆจะเห็นคำว่า teenagers นะคะ influence นะคะ แล้วก็ family ใช่ไหมคะ เด็กๆคะ keyword เหล่านี้ค่ะ จะอยู่ประปรายนะคะ อยู่ใน paragraph ที่ สาม นะคะ แต่ เด็กๆอ่านแล้วนะคะ รวบรวมสรุปออกมานะคะ จะได้คำตอบที่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ คือข้อ C cat นั่นเองนะคะ influencing their parents' purchasing decisions นะคะ decisions ก็คือการตัดสินใจนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือวัยรุ่นในยุคปัจจุบันนี้มีอิทธิพลนะคะ influence คือการมีอิทธิพลนะคะ ต่อการตัดสินใจนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่บ้านนะคะในการจะซื้อสินค้าต่างๆ นั่นเองนะคะ ชัดเจนนะคะอยู่ใน paragraph นี้นะคะ ถัดไปค่ะเด็กๆค่ะข้อที่ สี่ นะคะ เรามาดูคำถามข้อนี้ค่ะ Advertisers target teenagers because they จุดๆๆคำตอบ A B C D นะคะครูไกด์ให้นะคะ อยู่ใน paragraph นี้ค่ะที่คุณครูขึ้นไว้ให้นะคะ ลองอ่านดูสิคะ แล้วหาคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆคะ paragraph นี้นะคะสั้นๆนะคะเด็กๆลองอ่านแบบสแกนนะคะ แล้วเด็กๆจะจับใจความนะคะได้ว่าคำตอบของข้อนี้ที่ถูกต้องก็คือข้อที่ C cat นั่นเองนะคะ are willing to try different brands นะคะก็คือวัยรุ่นปัจจุบันนะคะมีความกล้านะคะที่จะพยายามเปิดใจที่จะลองใช้สินค้าใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ใน paragraph นี้นะคะได้เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะ แล้วจะจับใจความได้ สุดท้ายค่ะเด็กๆค่ะไปที่ข้อ ห้า เลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้อาจจะต้องใช้ความคิดเป็นการตีความนะคะ วิเคราะห์นิดนึงเล็กๆนะคะ ไม่ยากค่ะเด็กๆค่ะ The author of this article probably wants teenagers to author ก็คือผู้เขียนนั่นเองนะคะ ผู้เขียนต้องการที่จะสื่ออะไรถึง teenagers ใน passage นี้นะคะ เด็กๆลองอ่านแล้วนะคะ ได้คำตอบข้อนี้เหมือนครูหรือเปล่าคะ D dog ค่ะ Understand how the advertising works นะคะ ผู้เขียนต้องการที่จะทำให้วัยรุ่นนี้นะคะ ได้เข้าใจถึงลักษณะของการทำงานหรือจุดประสงค์ของผู้ที่ทำการโฆษณาการตลาดต่อตัวพวกเขานั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ ห้า ข้อนี้นะคะ ใครตอบถูกหมดนะคะ นั่นหมายความว่า skill นะคะ หรือทักษะในการอ่านของเด็กๆเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย แต่ถ้าใครยังมีผิดบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ การอ่านเป็นอีกหนึ่งทักษะที่ต้องใช้การฝึกฝนบ่อยๆ นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ ครูขอทิ้ง activities นะคะ ไว้อีกสักหนึ่ง activities นะคะ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้ฝึกทักษะการคิดแล้วก็วิเคราะห์นะคะ แล้วก็สังเคราะห์ออกมานั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ Read the descriptions of advertising techniques with of the marketing techniques A B C From article do they use นะคะเด็กๆคะเด็กๆลองอ่านนะคะคำอธิบายนะคะโฆษณาที่คุณครูจะให้ต่อไปนี้นะคะมีอยู่สามโฆษณาด้วยกันค่ะแล้วช่วยวิเคราะห์ให้ครูหน่อยสิคะว่าโฆษณาที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ทั้งสามตัวนั้นเนี่ยใช้เทคนิคอะไรนะคะในการโฆษณานะคะซึ่งเทคนิคนั้นก็เป็นเทคนิคที่เราได้มาจาก passage ที่เราอ่านนั่นเองนะคะมีสามเทคนิคจำได้หรือเปล่าคะสามเทคนิคเทคนิคที่หนึ่งก็คือ perfect world นะคะการสร้างโลกให้เป็นโลกที่อยู่ในอุดมคตินั่นเองนะคะของวัยรุ่นนั่นเองนะคะถัดไปค่ะเทคนิคที่สองก็คือ family fun ค่ะการสร้างให้มีความรู้สึกเป็นความอบอุ่นนะคะในครอบครัวนั่นเองนะคะและเทคนิคที่สามค่ะ bandwagon นะคะก็คือเทคนิคการสร้างการเป็นที่ยอมรับของสังคมและคนหมู่มากนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลองไปอ่านนะคะแต่ละโฆษณาที่ครูยกตัวอย่างมาให้แล้วช่วยกันวิเคราะห์ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆอ่านทบทวนนะคะเทคนิคทั้งสามแบบนะคะที่ครูพูดสรุปไปเมื่อสักครู่นี้ให้เวลาสักหนึ่งนาทีนะคะเด็กๆค่ะอ่านด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะอ่านคร่าวๆนะคะทบทวนอีกรอบหนึ่งจบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูโฆษณาตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับโฆษณาตัวที่หนึ่งนะคะที่คุณครูให้ในวันนี้นะคะอ่ะคุณครูให้เด็กๆอ่านเองก่อนนะคะหนึ่งนาทีค่ะ เป็นยังไงคะ ลองอ่านโฆษณาตัวนี้ดูแล้วนะคะ สรุปความได้ว่ายังไงคะ ใช่ค่ะ มีเด็กคนนึงนะคะ เป็นเด็กมหาลัยนะคะ มีเพื่อนไหมคะ ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ มีความเหงาเดียวดายมากเลยใช่ไหมคะ จนวันหนึ่งค่ะ เป็นยังไงคะ ได้ซื้อรองเท้านะคะ รองเท้ากีฬาคู่ใหม่ค่ะ คู่หนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เป็นยังไงคะ มีเพื่อนนะคะมาชวนเข้าไปเตะฟุตบอลนะคะในทีมนะคะ กลายเป็นว่ามีเพื่อนเยอะไปเลยนะคะ โอ้โห ลักษณะโฆษณาแบบนี้นะคะ ใช้เทคนิค A B หรือ C คะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ใช้เทคนิค C cat นะคะ เพราะว่าเป็นการพยายามสร้างเงื่อนไขนะคะ ให้วัยรุ่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากเป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะ โดยการใช้สินค้าของเขานั่นเองนะคะ bandwagon นั่นเองค่ะ เทคนิคนี้นะคะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะ ใครตอบถูกนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ใครยังตอบผิดอยู่ไปดูข้อถัดไปเลยค่ะ โฆษณาตัวที่สองค่ะ ยาวนิดนึงนะคะ แต่เด็กๆลองอ่านดูค่ะ คำศัพท์ไม่ยากนะคะ คุณครูให้เวลา หนึ่ง นาทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองอ่านแล้วนะคะ โฆษณานี้นะคะ ขึ้นต้นประโยคมานะคะ ก็ดูดูไม่ดีเลย ดูเป็น negative เลยใช่ไหมคะ A family is having a difficult time นะคะ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ เป็นยังไงคะ มีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีธุระปะปังทำนู่นทำนี่ ลูกอีกสองคนก็ต้องทำนู่นทำนี่ดูวุ่นวายไปหมดนะคะ แต่ทันใดนั้นนะคะ เขาได้เดินเข้าไปในช็อปนะคะ ในร้านค้านะคะ และออกมาด้วยถุงช้อปปิ้งนะคะ พร้อมกับรอยยิ้ม happy นะคะ ทั้ง สี่ คน happy นะคะ ตอนท้ายของเรื่อง สังเกตไหมคะว่าโฆษณาตัวนี้ใช้เทคนิคอะไรคะ A B C จำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง Perfect World Family Fun แล้วก็ Bandwagon ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ ใช่ค่ะ ชื่อขึ้นต้นก็บอกอยู่แล้วนะคะ family นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B boy นั่นเองนะคะ family fun นะคะ เป็นการสร้างครอบครัวให้เห็นถึงครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะคะ เป็นสิ่งที่วัยรุ่นเนี่ยต้องการนะคะ โอเคค่ะ ถัดไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ใครยังไม่ถูกเลย ข้อนี้ต้องถูกแล้วนะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆ ข้อ สาม ค่ะ คุณครูให้เวลาอ่าน หนึ่ง นาทีอีกแล้วค่ะ ค่ะ ข้อ สาม นี้นะคะ ยาวนิดนึงนะคะ เด็กๆอ่านจบแล้วนะคะ ลองจะวิเคราะห์ได้หรือยังคะว่าเป็นเทคนิคไหนนะคะ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวคุณครูแนะนำให้ค่ะเด็กๆค่ะ ดูในประโยคแรกเลยค่ะ ขึ้นต้นมานะคะ The sun is shining and the sky is blue and clear โอ้โห มีความพรรณนาถึงสิ่งที่สวยงามเลยค่ะ เป็นบวกหรือเป็นลบคะ เป็น positive หรือ negative คะ เป็น positive เลยใช่ไหมคะ เป็นบวกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นประโยคแรกนี้นะคะ หลายๆ คนเนี่ยลองวิเคราะห์ได้แล้วค่ะว่า perfect world ค่ะ โอ้โห พรรณนาถึงท้องฟ้านะคะ ที่มีความสวยงามสดใสนะคะ แค่นี้เราก็พอจะรู้แล้วค่ะว่าใช้เทคนิค perfect world นั่นเองนะคะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าใครตอบถูกทั้งหมดนะคะ ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ การคิดวิเคราะห์ของหนูเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะคุณครูจะบอกไว้เลยตอนนี้นะคะว่าการอ่านเนี่ยไม่ใช่ทักษะที่ยากนะคะ ถ้าเราได้รับการฝึกฝนอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สนใจสิ่งไหนพยายามหามาอ่านนะคะ แล้วก็พัฒนาทักษะการอ่านของตัวเองเรื่อยๆนะคะ อ่านแล้วคิดด้วยนะคะ คิดตามไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลาสหน้านะคะ เด็กๆ see you again bye bye.
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน